ไม่แปลกค่ะ ถ้าคุณจะเป็นคนใจดำ เหลี่ยมของคนอ่ะจะสอนให้คุณระมัดระวังจากที่เคยโลกสวย มองคนในแง่ดี คิดว่าให้ใจไปก่อน แล้วจะได้กลับมาเช่นเดียวกัน กลับเจอคนที่หักหลัง หลอกลวง ถ้าการที่คุณไม่เชื่อใจใครง่ายๆอีก คนจะมองว่าคุณอ่ะเย็นชา ไร้หัวใจ แต่ก็มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องแคร์ค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์ปกป้องตัวเอง ไม่มีใครรู้ว่าคุณอ่ะเจออะไรมาบ้าง ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าคุณน่ะเสียใจและรู้สึกไม่ดีมากี่ครั้ง ไม่มีใครรู้หรอกว่าคุณน่ะโดนทรยศมากี่หน ถ้าความดีของคุณทำให้คุณดูโง่ ก็ลองอยู่อย่างฉลาดแบบที่รักตัวเองดีกว่าค่ะ